ฟังทางด้านรัฐบาลพูดแล้วทำให้รู้สึกว่าความหวังของประชาชนมันหดหู่มากนะครับ
มันรู้สึกเศร้าใจไหม
เศร้าใจฮะเรื่องนี้ครับ คือปรากฏไม่ทำอะไรฮะมีแต่ต้องขายของกิน รัฐบาลนี่ก็เก่งแต่เรื่องการกินเนี่ยครับท่านประธาน กินอยู่นั่นหาเรื่องกินเล็กกินน้อยกินนิดกินหน่อยกินอยู่นั่นนะครับท่านประธานครับ ขนาดของกินยังคิดพยายามหาทางจะกินเลยส่งเสริมให้คนขายแต่ของกินของกิน เราไปคิดอย่างนี้มันก็ตันหมดสิครับ เมื่อตอนปี 2540 ตอนที่เราเกิดปัญหาเรื่องของวิกฤตต้มยำกุ้งท่านประธานจำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ
คนตกงานกระเนระนาดนะครับคนเคยทำงานบริษัทห้างร้านกลับบ้านใครบ้านมันกันหมดเลยคนตกงานกันหมดตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรฮะ ขายของกินไงครับท่านประธานครับปัญหาคือไม่มีคนจะกินมีแต่คนขายครับท่านประธานครับ
สุดท้ายต้องกินของตัวเอง
สุดท้ายก็ต้องกินของของตัวเองนะครับแล้วไปเปิดท้ายขายของท่านประธานจำได้ไหมฮะ ตอนปี 40 เนี่ยนะครับใครมีอะไรก็ขนกันไป นี่ขายแต่ปี 40 จนถึงวันนี้เปิดท้ายยังไม่หมดเลยครับถูกไหม อย่างไอ้น้องไม้เนี่ยมันก็เบาลงเยอะสมัยก่อนนี่เราจะเลี่ยงคำพวกนี้นะความจริงอาชีพนี้มันก็มีตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วแหละพวกเราถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยนะเนี่ยสมาชิกของผมเนี่ยกำลังส่งกฎหมายนะเรากำลังส่งกฎหมายว่าจะให้อาชีพนี้ได้การรับรองอย่างถูกต้อง ท่านประธานครับ การรับรองอย่างถูกต้องก็แปลว่าอะไร ต้องตรวจดูแลสุขภาพเขาอย่าไปเอารัดเอาเปรียบเขาถูกไหมครับท่านประธาน และเมื่อใดก็ตามเขาเลิกได้และอย่าไปลงประวัติให้เขาเสียหายถูกไหมครับ เราทำซะให้มันถูกต้องอย่างนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าส่งเสริม ท่านชูวับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ท่านก็ได้จากอันนี้มาเยอะ นี่คือสภาพที่เราแลกมาแต่ดูแล้วอาชีพที่ทำให้คนไทยอยู่รอดมาอย่างทุกยุคทุกสมัยคืออาชีพนี้ครับท่านประธาน
อาชีพอะไรครับ
อาชีพหัวขโมยครับท่านประธานครับ
อันนี้เราไม่ได้สงวนไว้หรอครับ
ไม่ได้สงวนนะประจนตอกจริงๆไม่รู้ทำอะไรก็ขโมยกินครับถูกไหมครับ หมดทางเลือกก็ไม่รู้ทำไงอ่ะ ก็ขโมยดิครับท่านประธานครับ แต่ขโมยที่มันไม่เป็นเรื่องเป็นราวเพราะเราขโมยไอ้พวกสิ่งที่มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเปลี่ยนจากขโมยเป็นโจรเมื่อไหร่นี่ไม่ได้ครับท่านประธานครับเห็นไหมฮะ
เป็นเรื่องใหญ่แล้ว
อย่า เอามันเป็นเรื่องใหญ่ทันทีถูกไหมครับเดี๋ยวนี้มาถึงได้ขโมยกันเยอะแยะไปหมดเห็นไหมครับสายฟงสายไฟบางทีไปขโมยเขา ไอ้ฝาท่อเนี่ยท่านประธานเห็นไหมฮะ ขโมยซะก็ทั้งโบทั่วไปหมดเลยถูกไหมครับ แล้วลุงไม่รู้เรื่องก็เป็นไงดันไปตกท่อครับ แล้วก็เสียชีวิต
แล้วทำไมไม่หาใหม่มาปิดให้มันเร็วๆครับ
มันจะปิดทำไมตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเขาไม่ปิดแล้วไม่ปิดฝาท่อแล้วปิดด้วยฝาโลงไปเลยครับท่านประธานครับ แล้วท่านสังเกตดูไหมครับงานเนี้ยไอ้ที่ลุงตกท่อเนี่ยขโมยไม่เดือดร้อนเห็นไหมฮะไม่มีใครไปไล่ตามจับขโมยไหมฮะ แต่มาไล่เบี้ยกับการไฟฟ้านครหลวงที่เป็นเจ้าของไอ้บ่อท่อนั้นถูกไหมครับในต่างประเทศครับท่านประธานครับต้องเรียนนิดหนึ่งบางคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยประเทศไทยเราทำไมขโมยเล็กขโมยน้อยเยอะแยะมากมาย ในประเทศเจริญแล้วเจริญแล้วอย่างเช่นอเมริกาอย่างไรทั้งหลายอย่าคิดว่าเขาไม่มีขโมยนะครับเขามีคนที่ไม่มีบ้าน พวกนี้เขาเรียกว่าพวกโฮมเลสครับ พวกไร้บ้านครับ เพราะฉะนั้นพวกไร้บ้านนี่รัฐบาลหรือพวกรัฐต่างๆต้องดูแลพวกนี้ครับแจกพวกคูปองอาหารแจกอะไรต่างๆเหล่านี้ให้เขาได้กินอาหารให้อะไรต่างเหล่านี้จะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครนะครับท่านประธาน แล้วสำคัญที่สุดก็คือว่า ประเทศไทยเราทุกวันนี้ใครจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เราจะเรียกว่าค่าแรงครับท่านประธานครับ แล้วค่าแรงของคนไทยเราถือว่าเราต้องเรียกร้องค่าแรงขั้นต่ำคนไทยเป็นคนสมถะเราไม่หวังว่าเราจะได้ค่าแรงขั้นสูงครับถูกไหมครับ เราหวังว่าเราจะได้ค่าแรงขั้นต่ำ ค่าแรงแปลว่าอะไร มันจะมีค่าก็ตอนเมื่อเรามีแรงครับท่านประธานครับ พอหมดแรงเมื่อไหร่ก็หมดค่าครับท่านประธานลองดูสิครับไม่มีอะไรเป็นหลักประกันสำหรับคนที่รับค่าแรงครับไม่ได้ยืนยันว่าพรุ่งนี้คุณจะได้ค่าแรงถ้าพรุ่งนี้คุณไม่มีแรงคุณก็ไม่มีค่าครับท่านประธานครับ
ฉะนั้นต้องมีแรงไว้ทุกวัน
ถูกต้องอันนี้คือสิ่งที่มันไม่มีหลักประกันสำหรับคนไทยมันเป็นอย่างนี้จริงๆจะยกไป400 600ถ้าคนเหล่านี้เจ็บไข้ได้ป่วยหมดสภาพไปก่อนมันก็ไม่มีท่าอยู่แล้วครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่สำคัญครับ แล้วเราก็มีสี่แยกมีถนนรถลาติดมากมายเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อว่าจะได้มีคนมาเช็คกระจกบ้างขายพวงมาลัยบ้างถูกไหมครับแค่เช็คกระจกเดียวๆไหว้ไม่รู้จะไหว้ขนาดไหนไอ้พวกนี้ไหว้ดีกว่าบนสายการบินอีกครับท่านประธานครับถูกไหม แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะจัดการพวกอาชีพเหล่านี้เนี่ยนะให้มันเป็นระบบให้มันเรียบร้อยและดูหน่อยว่าแรงงานเราขาดตรงไหน ท่านประธานครับ ใครจะเชื่อว่าวันถึงวันนี้เราบอกคนไทยตกงานมันตกงานจริงหรือเปล่าเพราะคนต่างชาติที่มาบ้านเรามันมีงานทำกันทุกคนเห็นไหมฮะ แล้วคนไทยตกงานตรงไหนแล้วคนไทยไปทำอะไรอยู่ครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดเนี่ยถ้าเราจัดระบบสักนิดหนึ่งคนมันก็จะมีงานทำแล้วดูว่าทักษะอะไรที่มันเป็นความจำเป็นอะไรที่มันเลิกแล้วอะไรที่มันตกยุคแล้วเรายกระดับเราปรับตัวสบายที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า reskill ครับ reskill แปลว่าปรับทักษะสมัยให้มันชำนาญถึงเรื่องอะไร up skill หน่อยบางทักษะเนี่ยต้องยกระดับทักษะให้มันมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นเราจะได้ไม่ต้องมานั่งถกเถียงแย่งกันเฉพาะเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำพอจะยกค่าแรงขั้นต่ำทีก็บ่นเดือดร้อนกันไปโดยทั่วหน้า แต่ว่าถ้าคนเหล่านี้มีทักษะแล้วไอ้ตัวสถานที่ผู้ประกอบการเขาเอาแน่นอนครับ เวลาเราเขาจ้างคนทำงานที่จบปริญญาตรีจบอะไรทั้งหลายเนี่ยทำไมเขาจ้างได้ราคาเป็นหมื่นต้องหลายหมื่นเพราะมันจ้างแล้วมันทำงานได้ดีคนทำงานที่ใช้แรงก็เหมือนกันถ้าทำงานได้ดีราคาแพงขนาดนี้ทำไมเขาจะจ้างไม่ได้ครับท่านประธานเห็นไหมฮะ ไม่ใช่ไปอาศัยแรงเท่านั้นเราต้องปรับเราต้องคิดฝากรัฐบาลตรงจิตนี้ไว้ และขณะเดียวกันอย่าไปส่งเสริมอย่าไปปล่อยให้เฉพาะไอ้พวกบางคนเอาตัวรอดเฉพาะหน้า ไปเป็นพวก call center ไปทำงานพวกนี้ไปได้ผลประโยชน์ต่างๆออกมาไปอยู่ตามตะเข็บชายแดนแล้วก็ส่งเข้ามาหลอกคนไทยสูญเสียเงินทองต่างๆมากมายนะครับ ท่านประธานครับไอ้นี่สิครับคืออาชีพที่เราต้องจัดการอย่าปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นครับ พอไปจับมามันก็บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการท่านประธานครับ รู้เท่าไม่ถึงการอะไรไม่หลอกคนไทยชัดๆเราจัดระบบจัดระเบียบอย่างนี้สักนิดหนึ่งนะครับอาชีพที่เราจัดเนี่ยคนไทยก็จะสามารถทำงานได้มีงานให้ทำเยอะแยะมีทักษะแล้วเรายกระดับปรับตัวขึ้นมาประเทศไทยเราต้องการการพัฒนา ไม่ใช่ถอยกลับไปอยู่อย่างเดิมยังเป็นประเทศที่ขายแรงงานแล้วไปเจอแรงงานต่างชาติเข้ามาอยู่บ้านเราเราก็ยังขายแรงอยู่เหมือนเดิมพอขึ้นค่าแรงขึ้นมามีแต่พม่ามีแต่ลาวมีแต่กัมพูชาที่เพราะมาเมืองไทยแล้วได้ค่าแรงขึ้นส่วนคนไทยมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับท่านประธานครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นปัญหาก็อยากจะฝากรัฐบาลไว้ว่าแก้ปัญหาแก้ให้ตรงจุดแก้ให้มันตรงวิธีและยกระดับให้มันดีเพราะนี่คือการแก้ระยะยาวไม่ใช่การแก้ระยะสั้นครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ ท่านผู้นำฝ่ายค้อนต่อไป ผู้อภิปรายจากพรรคฝ่ายค้อนนะครับท่านรังสิมันต์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์เทียมพรรคก้าวสั้นฝ่ายค้อนครับขออนุญาตพูดเสริมจากอาจารย์เสน่ห์นะครับ ที่เมื่อกี้พูดถึงว่าการจ่ายค่าแรงครับประเภทแรกครับคือการจ่ายค่าแรงแบบรายวันครับท่านประธาน
ครับ
รายวันครับท่านประธาน ค่อยๆทำ ปราณีตสวยงามครับแต่มีอีกประเภทหนึ่งครับก็คือประเภทที่2จ่ายแบบเหมา แป๊บเดียวเสร็จครับท่านประธาน รีบทำเสร็จเลย
อันนี้แบบเหมา
แบบเหมานี่คือการทำงานครับนายกรัฐมนตรีเวลาเป็นใช้เวลากี่ปีครับท่านประธาน
4 ปี
4 ปีใช่ไหมครับเราลองเปลี่ยนครับ4 ปีคือรูปแบบเหมา อยากเห็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากรายวันบ้างครับท่านประธาน
จ่ายเป็นรายวัน
จ่ายเป็นรายวันเลยครับวันนี้ทำเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตได้ใช่ไหมไม่เอาละเปลี่ยนอีกคนครับขึ้นมาเลยรองนายกขึ้นมา รองนายกขึ้นมาพรุ่งนี้ทำไม่ได้เอ้าเปลี่ยนครับวัฒนธรรมขึ้นมาทำไม่ได้อ๋อโละทิ้งให้หมดแล้วท่านประธาน
เป็นแนวความคิดที่น่าสนใจครับ
ใช่ครับอยากจะลองเสนอครับถ้าทำได้จริงนี่ประเทศแรกในโลกเลยนะที่นายกรายวันครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับ ถ้ามาแบบนี้เนี่ยต้องฝากท่านสสเต้ไปด้วยนะครับ ท่านสสเต้วันนี้ท่านให้เกียรติกับสภาทอล์กนะครับ ในระหว่างที่ท่านว่างจากสภาจริงเนี่ย ขอเชิญท่านสสเต้มงคลกิจนะครับ
เรียนท่านประธานสภาทองนะก็คืออาชีพของประเทศไทยมันมีเยอะนะครับเพียงแต่ว่า เราไม่ค่อยทำงานกันแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรามีแรงงานต่างด้าวเมียนมาอยู่ประมาณ5ล้านกว่าคนไม่รวมที่ข้ามแดนมารายวันวันละหมื่นกว่าคนนะฮะในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่ามีการสู้รบ จะระหว่างรัฐบาลเมียนมากับชนกลุ่มน้อยซึ่งทางคุณพ่อของน้อง นายกรัฐมนตรีนะฮะ ไปเจรจาอยู่ได้ทราบมาว่าเจรจาแล้วเนี่ยเขาไม่เอาด้วยนะฮะเขาไม่เอาด้วยก็ไม่จบครับท่านประธานไม่จบถ้าเรารอดเนี่ยเราก็รวย ถ้าเรารอดเราก็รวยฮะท่านประธาน